วัสดีครับ วันนี้จะมาซ่อมตู้เย็นสองประตูนะครับ ยี่ห้อ Toshiba No Frost อาการก็คือ ข้างบนเย็นปกตินะครับ แต่ข้างล่างไม่เย็น ข้างล่างไม่เย็นเพราะว่ามีน้ำแข็งอุดตันนะครับ มีน้ำแข็งอุดตันข้างในตัว อี วี เอ พี นะครับ ตัวแผงคอยเย็นนะครับ แล้วก็ความเย็นไม่สามารถส่งลงไปข้างล่างได้ เนื่องมาจากระบบละลายน้ำแข็งไม่ทำงานนะครับ ระบบละลายน้ำแข็งก็คือจะเป็นส่วนของฮีตเตอร์ bimetal และก็ timer นะครับ พวกนี้จะทำงานร่วมกันนะครับ เราก็จะมาดู timer ก่อนนะครับ หลังจากที่เสียบปลั๊กไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คือตรงเข็ม timer นี้ไม่กระดิกไปไหนเลยนะครับ เข็ม timer ตรงนี้ไม่ไม่กระดิกไปไหน ที่จริงมันต้องหมุน หมุนไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ถ้าครึ่งชั่วโมงแล้วก็น่าจะกระดิกมาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่เท่าเดิม นั่นก็แสดงว่า timer เสีย ถ้า timer เสีย มันก็จะไม่หมุนมาจนครบรอบ ถ้าหมุนมาจนครบรอบปุ๊บ เขาก็จะสั่งละลายน้ำแข็งนะครับ นี่ก็คือ timer ยังอยู่ที่เดิม ต่อให้เราเปิดทิ้งไว้หลายวัน ก็จะไม่มีการละลายน้ำแข็งเกิดขึ้น ก็จะทำให้น้ำแข็งอุดตันนะครับ ผมก็จะสั่ง timer มาเปลี่ยนใหม่นะครับ มาถอด timer ออกมาก่อนนะครับเราจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วเครื่องก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ลักษณะก็เป็นเช่นนี้นะครับ เข็มตรงนี้ไม่กระดิกเลย ที่จริงมันต้องหมุนมาทางนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆจนครบ ครบหนึ่งรอบปุ๊บ เขาก็จะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ แล้วก็จะสั่งชุดละลายน้ำแข็ง ละลายน้ำแข็งนะครับ เพื่อไม่ให้มีการอุดตันเกิดขึ้น
ครับ ตัวที่เสียจริงๆก็คือตัว timer ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนและก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ